นี่นี่ขอถามอะไรหน่อยสิ ถ้าเรายังไม่ได้ยื่นแบบบุคคลธรรมดา เราสามารถยื่นแบบย้อนหลังได้ไหมอ่ะ
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
จริงเหรอ
จริงนะสิ แต่จะสามารถยื่นย้อนหลังได้โดยเริ่มตั้งแต่ปีภาษี สองห้าหกสี่ เท่านั้นนะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยื่นแบบบุคคลธรรมดาภายในกำหนดเวลา ก็ไม่ต้องกังวลใจหรือนั่งร้องไห้ เพราะว่าเราสามารถยื่นแบบย้อนหลังผ่านอินเทอร์เน็ตได้ โดยหลังจากที่เราได้เข้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย User Password หรือจะล็อกอินผ่าน Digital ไอ ดี ก็ทำได้เหมือนกัน หลังจากนั้นก็ให้มากรอกข้อมูลและดำเนินการตามขั้นตอนได้เลย
เอ๊ะแล้วแบบนี้จะต้องเสียค่าปรับอาญาและเงินเพิ่มด้วยใช่ไหมอ่ะ
เสียแน่นอน สำหรับค่าปรับอาญาหากยื่นภายใน เจ็ด วันจะโดนปรับ หนึ่งร้อย บาท แต่หากเกิน เจ็ด วันไปแล้ว โดนแน่ๆ สองร้อย บาท และต้องเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนด้วยนะ
โอ้โห งั้นขอตัวไปยื่นแบบก่อนละกันนะ
จ้า แล้วอย่าลืมมายื่นแบบด้วยกันเยอะๆนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย